ครับสวัสดีครับพบกับผมคนเดิมนะครับ otakuislandanimation ครับผม
กู
อ๋อ
ผมครับผม otakuisland ครับ
<laughs> ครับวันนี้เราอยู่กับใครครับ
อยู่กับเทพธันเดอร์จุตินะครับ คุณต้องพูดสิครับ
<laughs>
คือคลิปที่แล้วนะครับ มีปัญหาขัดข้องนิดหน่อยนะครับ ดันไปกด F9 โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ลืมเซฟด้วยฮะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นตัวละครตระกูลเพแกนอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือจอยนั่นเองนะฮะ
จอยจอยนะครับก็ เรา
เราจะเลือกบ้านกันนะฮะ
จะปล้นบ้านคนคนนี้ครับ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้บ้านผม
<laughs> คนคนนี้ไหมโอ้ มี3คนนะครับเราไล่เขาออกอย่างสบายได้เลย มูฟอินหรือแบบไล่เขาออกครับ
ต้องไล่ออกครับ
ไล่เลยครับผม <laughs> เฟอร์นิเจอร์ครบนะครับตอนนี้
เดี๋ยวเราค่อยเอาเพแกนไปอยู่บ้านของอีผู้หญิงนี้ทีหลังแล้วกัน
ครับผมตอนนี้เพกันเขาไปต่างจังหวัดนะฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมนี่แบบยืนขึ้นแล้วไปเอาน้ำมากินเลยครับ
ครับผม เอาอิชิตันให้เลย <laughs> พูดถึงน้ำยี่ห้อหนึ่งนี้เราจะแบบโดนลิขสิทธิ์ไหม
ไม่โดนครับ เพราะว่าเราได้ iPhone ฟรีด้วยฮะ
<laughs>
เอาจริงๆนะครับ ผมไม่เคยเล่น iPhone
ครับผม
เคยเล่นครับ แต่ไม่มี
แต่ไม่มี
ผมไม่ใช่พวกที่แบบ เล่นสมาร์ทโฟน โทรศัพท์ผมก็ยังใช้รุ่น Nokia S500 อยู่เลยครับ Samsung S500
ครับเราจะมาตัดติดชีวิตหินกันนะฮะ อ้าว
อ้าว หินหาย
หินหาย <laughs> อ๋อกลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว
หินดำดินครับ หินดูดี
<laughs>
หินดำดีครับ เมื่อกี้คุณเห็นหินดำดีไหมฮะ
คืออะไรครับมันหายไปแล้วครับซิมเรา เฮ้ยซิมเราหายครับแบบ
double click สิครับ double click ที่ตัวซิมฮะ
คลิกครั้งเดียวก็ได้ไหมฮะ
กำลังนั่งเล่นคอมอยู่นะจังหวะนี้
นะครับ เฮ้ยอะไรเขาเปิดเว็บอะไรครับ
คือโปรแกรมถ่ายเนี่ยอาจจะทำให้เสียงไมค์ช็อตได้นะครับ แต่หูฟังคงไม่ช็อตเหมือนสมัยก่อนนะครับ
เล็กน้อย
เพราะว่าตัวนี้ราคาแพงขึ้นนะครับ
เขาต้องการ
อาจจะมีเสียงช็อตอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากปัญหาอะไรบางอย่างก็แล้วแต่นะฮะ
ครับผม เขาอยากแบบ เขาอยากเล่นตลกกับใครบางคนนะฮะเราต้องแบบ ไม่ใช่แล้วครับ
กินกะเพรานี่ไล่มาเลย
<laughs> เมื่อกี้ไปกินพะแนง
เพื่ อนผมก็กินปะแนง โอ้ไปทำความรู้จักกับป้าเขาครับ ให้ป้าเขายืนเร่งเวลาเนี่ยจะได้เร็ว
อีป้าคลิปที่แล้วนี่หว่า <laughs> ใช่เปล่า เฮ้ยแต่ป้ามันเปลี่ยนทรงเอ้ย
อุ้ย สวยอะ
โอ้ยเราต้องทักคนสวยด้วยกัน
เราต้องเป็นเลสเบี้ยนครับ
เป็นเลสอ่ะ เป็นเลสมันจะมีลูกด้วย
เนี่ยฮะเลสเหมือนสีผมเขาอะ ฟันนี่เลย
เฮ้ย
เอาอีป้าออกครับ เอาอีป้าออก
หันหลังครับหันหลังนี่ใช่เลย
เธอ
โอ้โหดูด้านหลังสวยดูด้านหน้าดิครับหน้าแก่มาก
เราไปเล่นลูกบอลมีปีกกันไหมฉันก็อยากจะกีบกุหลาบนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอก็หน้าตาเหี้ยเหมือนกันนะ
พูดถึงแบบ
นี่เธอพูดอย่างนี้ได้ไงถึงแม้หน้าตาฉันจะเป็นงี้ฉันก็ไม่ได้ศัลยกรรมเหมือนเธอนะจ๊ะ
<laughs> มันมาแล้วครับอีป้านี่อยากเสือก อีป้านี่อยากเสือก
โอ้ยวันนั้นพระอาทิตย์ร้อนมากเลยอ่ะ
เอา
มันมีวันไหนที่ดูแผ่นซีดีแล้วพระอาทิตย์ไม่ร้อนบ้างฮะ แผ่นซีดีเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยมันก็จะมีทั้งดีวีดีและบลูเรย์แต่ฉันชอบนอนบนเตียงนะ
เฮ้ย ดูเตียงแล้วดูทีวี
บนเตียงอ่ะเวลามีแผ่นมารูดไล้ลมเล้าอะไรเงี้ย จริงๆฉันก็รวยนะฉันไม่อยากจะโม้หรอก ฉันน่ะมีเงินเหมือนกันก็แค่รูปไล้ลมเล้าอะไรเงี้ย ฉันก็รวยนะเคยรวยมาก่อนแต่ตอนนี้ชักโสดแล้วนะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ตอนนี้ครับเขาต้องการทำอะไรฮะ ตอนนี้เขา ต้องการเล่นอย่าง มากเลยครับตอนนี้คุณทำให้ซิมเขาเริ่มไม่พอใจแล้วฮะ ไปหาอย่างอื่นทำกันนะ
ว่าแปลงออกห่างๆเถอะ <laughs> ไป อ้าว อะไรเนี่ยครับผมไปกดโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้
คุณไปกดทราเวลครับท่องเที่ยวฮะ
อ่า ทราเวลไปที่เดิม
ไปบ้านเพื่อนผมเลยครับ
ไปบ้านคุณนะ
บ้านผมครอบครัวคิวแมน
ครอบครัวมนุษย์ <laughs> ครอบครัวมนุษย์
ตอนนี้ครับนี่คือข้อเสียของเกมนี้ที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่ง
เข้าห้องน้ำรอได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ได้เลยครับคุณสามารถ ทำการปัสสาวะ ทำมาดื่มกึม
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว อ้าวพูดหยาบซะละรายการนี้จะไม่พูดหยาบนะครับจะพยายามไม่พูดหยาบ
อ้าว ครับมันก็
แต่รู้สึกว่าจะโหลดนานไปหน่อยนึง
พยายาม ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับรายการนี้ฮะ
ใช่แล้ว โอ้โหกว่าจะโหลดเสร็จครับคุณดูฮะ
จริงๆแล้วนะฮะเราแค่อ้อมเดินข้ามถนนนะฮะ เพื่อที่จะแบบมาในฝั่งนี้ก็ได้นะแต่แม่งโหลดนานสัตว์อะ ลืมไปครับเราจะไม่พูดคำหยาบ
<coughs> อ่ะ
ไม่มี <laughs> ไม่ได้เลย ไอ้น กออนก่อน
knock on door ครับต้อง
เราต้องมีมารยาท
เดินมาอย่างแรด ทำไมบ้านผมไม่มีอะไรเลย ป๊อกป๊อกป๊อกเปิดประตูโอ้นี่ครับ
นี่ครับ โอ้บ้านคุณสวยมากเลย หัวเราะเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
หัวเราะนะ ผมหัวเราะว่าแบบเอาไม่ใช่ตะเกียงดิเอาอะไรนะกระถางต้นไม้มาไว้ตรงนี้ทำไมนะ
โอเคครับ
เดินสำรวจบ้านนะ
อาบน้ำได้ฮะอาบน้ำได้ลองอาบน้ำเลยครับอาบน้ำ
เจ้าของบ้านอนุญาตครับ
อาบน้ำครับ
จัด
take shower ฮะ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราต้องทำอย่างนี้ฮะ
ไอตีเฟสตายทุก จอครับ
โอ้เดี๋ยว
หันอีกหันอีกหันอีกนิดนึงอีกนิดนึง
นิดนึง
ให้มันเห็นให้มันเห็น
เจ
เอา
๊
<laughs>
เอ้ยเห็นแล้ว
โอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เราเอามุมจอ
<laughs>
โอ้เอาตัวเองปิดเย่ เขาจะทำอะไร
เริ่มมีอารมณ์ครับเริ่มอยากจะทำความรู้จักแล้วฮะ
นะครับ ตอนนี้นะครับเราต้องมาแบบเผาผลาญพลังงานบ้านเพื่อน
โอ้นี่บ้านผมนะครับ
<laughs> แต่ตังผมครับผม
บ้านผมตังคุณนะฮะ เอา
เดี๋
ของจากตู้เย็นผมด้วย
ยวนะ
คุณทำขนมปัง คุณรอเขาทำอาหารเสร็จก่อนดีครับ
ไม่ไหวแล้วครับผมอยากโดนแบบ โอ้ <laughs> ดูหน้าทำหน้า
อืมใช่ตรงนี้เกลืออยู่ไหนเกลือ
นี่ไงเกลือมึง
ไม่มี ไม่มีเกลือ ฉันหาเกลือไม่เจอค่ะ
เออเอาตก
โอ้ ตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีใครว่าค่ะ
มึงยังแดกได้อยู่เนาะนี่ไงเกลือ
กินเองกินเองอ่ะใส่เกลือนิดนิด
บรอกโคลี่กับมะเขือเทศมีไหน
บรอกโคลีเอ้านั่นไงครับผมมาแล้วครับเมื่อกี้ผม
เอ๊ะเอ สาวแว่นสาวแว่น
สาวแว่นเดินผ่านแล้วสาวแว่น
แว่นสาวแว่น
โอ้มัน มาทำตัวกันเป็นเพื่อนกันนะฮะจังหวะนี้
สาวแว่น
โอ้ดูหน้าครับมีความสุข
สาวแว่นมีความสุขครับ มันเหมือนทุกอย่างเลยเนาะ
ฉันกินด้วยสิแน่มานั่งกินด้วยกันครับ
ดูเขาทำดิเยอะแยะมากมายเลย
คุณกินไปด้วยคุยไปด้วยดีครับ
กินไปด้วยคุยไปด้วย กูจีบแม่งเลย
จีบเลยครับมีความรักเป็นเลสเบี้ยนนะฮะจังหวะนี้
ดูเขายิ้มดิ ยิ้มเขินเขินเขิน
<laughs> เขินจังเลยเอานี้ทิ้งจานนี้ทิ้งครับ
กาแม่งออก
จะกินข้าวจานเดียวกันไม่ได้เนี่ย เร่งเวลาครับจะได้ให้มันกินเร็วๆครับ เฮ้ยปกติครับ
มองหน้า
ฉันน่ะฉันน่ะใส่แว่นน่ะสีดำอ่ะเข้าใจไหม เวลาหน้าตาฉันน่ะฉันก็มีโล่แห่งความรักที่ร้อนแรงฉันอยากขึ้นเครื่องบินมากเลยนะ
ไปเลยฮะไป
คุณพากตัวคุณเดี๋ยวผมพากตัวผมแบบฉันขึ้นเครื่องบินเนี่ยสวยงามมากเลยอ่ะ
อ๋อ
ดูสายตาของฉันสิ
เลยแค่ เออเลยแค่
กินหมดแล้วนะ เอา คาปูชิโน่ออนิตอเร่ไหม
เออกินต่อ
คาปูชิโน่อ่ะทำไมไม่คุยกับฉันเลยอ่ะ
<laughs> อ๋อ ฉันแค่ยิ้มมานะ
ฟังเพลงกันไหมอ่ะ
เราต้องชมบ้านเขาว่าสวยอ่ะ
ตอนนั้นฉันล็อกลูกตุ้มไว้กับแหวนนะ
อืมอ๋องั้นเหรอใช่ใช่ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่มันก็เป็นเหมือนกันนะ <laughs> ตลกจังเลย
อื ม <laughs> เออ นี่ฉันสร้างบ้านใหม่ด้วยนะ
เย้จริงเหรอฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าเธอมีบ้านด้วยอ่ะ
เออฉันก็ชอบดนตรี
ฉันก็ชอบกินคัพเค้กนะ
<laughs> จะก็บอกว่าอะไร
<laughs>
แต่ฉันชอบดนตรีมากเลยนะมันแบบไพเราะมากเลยอะแต่ฉันตอนนั้นฉันไปเล่นดนตรีแล้วฉันลื่นกล้วยนะลื่นกล้วยแล้วหัวฟาดพื้นเลย
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวโอ้โหฉันตกใจเลยนะมันนึกถึงตอนที่ฉันไปเล่นที่สนามเล่นกับพวกเด็กๆอ่ะ
อ๋อจริงเลยแต่ฉันเล่นเกมแล้วฉันแบบปวดหัวมากเลยทีเดียวนะเออคือแบบ
อืม
เออเล่นเกมแล้วมันเครียดเลยนะเล่นเกมอะ
ฉันก็เข้าใจเหมือนกันนะเวลาที่ฉันกินแฮมกับไวน์เนี่ย เธอดูบ้านฉันสิมันคงหรูใช่ไหมแต่เวลาฉันกินก็กินแค่แฮมกับไวน์นั่นแหละจะพูดถึงอูฐมันก็อย่างนั้นแหละเธอตัวมันก็นุ่มๆมีขนนะนะแต่ว่านะอูฐอ่ะมันน่ารักมากเลยมันหมุนหัวได้180 องศาตอนนั้นฉันต้กใจมากเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ ย เออเป็นอย่างนี้นี่เอง
ตัวตลกที่โผล่มาจากกล่องมันก็น่ากลัวมาก
เออน่ากลัวมาก
ก็ไม่อยากจะคุยอะไรมากอะนะ
ตัวเธอเหม็นแล้วอะเนี่ยเห็นไหมตัวเธอเหม็นน่ะ
เธอก็เหม็นเหมือนกันเราว่าเราไปอาบน้ำด้วยกันดีไหม
ไม่ว่าไม่ใช่ละเอาไปอาบน้ำบนเครื่องบินไปละ <laughs> เราไปอาบน้ำบนเครื่องบินดีไหม
จริงๆฉันก็ชอบพูดบนเครื่องบินนะนะแต่ว่ามันทำปากพะงาบพะงาบนะ <laughs> ตลกตลก <laughs> เออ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 
<laughs> ไอ้สัตว์แต่ฉันขึ้นเครื่องบินแล้วฉันแบบลื่นกล้วยด้วย ฉันเป็นอะไรไม่รู้ลื่นกล้วยตลอดเลย
เออตลกตลกเออเออ
<laughs> ไอ้สัส เออแต่เธอแบบขึ้นรถแล้วเคยลื่นกล้วยบ้างไหม แบบขึ้นรถอย่างเงี้ย
จะให้พูดฉันก็กินแต่แซนด์วิชเน่าๆไม่เคยขึ้นรถนะนะ
ตอบตรงประเด็นกูมากเลย
แซนด์วิชเน่าๆเนี่ยหน้าตามันก็แบบก็อย่างที่เห็นในรูปอะ
แหมปลาแซนด์วิชแซนด์วิชไส้ปลาใช่ไหม แซนด์วิชไส้ปลา
แซนด์วิชไส้ปลาสุดยอดเลยครับไปนอนแล้วล่ะ
จอย เหม็น กินเอา แป๊บนึงนะ ไปล้างจานกันแบบ ดูใส่ดิ
ตอนนี้น้องน้องของน้องของคิวแมนนะครับ
เฮ้ยเราจีบน้องเขาดีไหม
ลูกลูกคนชายเขาไม่อยู่ครับไปเรียนอยู่
หรือคุณชายไม่อยู่
สามารถขึ้นดูชั้นบนได้นะ
ไปชั้นบนไปชั้นบน
ชั้นบน
โอ้โหคิดแบบไหนไม่ไปแบบนั้นเลยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเนี่ย อ่ามีสามชั้นเลยเหรอ
ใช่ครับบ้านผมมีสามชั้น
เย่
ซื้อเข้ามาเอานอนด้วยกันเลยครับอย่างนี้มันไม่ได้ครับ
อ่าจัดเลย
อ้าว <laughs> อย่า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 โกเฮียโกเฮีย
อ้าว มันยังไม่แบบมันยังไม่นั้น เออ
เออ เออ
เออผิดก่อน จีบจีบจีบแม่งเดี๋ยว
กิฟต์กิฟต์ relationship
ก็สิบ ใส่ชุดนี้คุยโอ้โห
เธออยากมาสมการเย่กันบนดอกกุหลาบไหม
<laughs> บนดอกกุหลาบ
พาดพากพากพากตัวใครตัวมันนะครับ
ภาคตัวใครตัวมันแสดงว่าไม่สนใจแล้วใช่ไหมตัวใครตัวมัน ฉันไปโหนบาร์ในชุดนี้นะคือแบบมีคนมองฉันเต็มเลยอย่างเงี้ย
ฉันก็ไม่แปลกนะที่อูฐจะมองคนอย่างเธอนะแต่ว่านะเธอใส่ชุดแบบนี้มันดูซาดิสเหมือนอูฐเลยอะไม่อยากจะคุยอะนะ
<laughs> อ๋อแต่ฉันไปขนของในชุดนี้เขาไม่ได้ว่าฉันเลยนะ ขนของในชุดนี้นะ
จริงเหรอ แต่ถ้าฉันขนของในใส่ตอนใส่แว่นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับฉันใส่แว่นนะใช่ไหมเวลาฉันใส่แว่นน่ะนั่นสิลองคิดดูสิ
อ๋อจริงเลย
ตอนฉันใส่แว่นบนเครื่องบินมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะเวลามันกำลังลงอย่างแบบลงดิ่งอย่างเงี้ยลงสู่พระสุธาอย่างเงี้ย
อ๋อคือไปโดนรถชาวบ้านเขาอย่างนี้เลยใช่ไหม ออก <laughs> อ่ะอ้าวเฮ้ยไปอ่ะไอ้สัส
นอน เปลี่ยนชุดดิเปลี่ยนชุด
เชง เชงเอา
เอาปาร์ตี้ปาร์ตี้
อ่า
มันจะดูเป็นโจรเป็นโจร
เราจะ ครับเราจะเป็นโจรนะครับ เขาหลับแล้วเขาหลับแล้วย่องย่อง
อ่า
ย่อง
ไปขโมยของ ทำหน้าที่นะครับทำอาชีพเลยฮะ อ๋อถึงเวลาที่คุณต้องเลือกอาชีพแล้วครับเนี่ยโทรศัพท์
ไหนครับโทรศัพท์
โทรศัพท์ เลือกอาชีพครับ Fire job
นี่ไฟจ็อบ เราขโมยของ ติดต่อเพื่อนครับติดต่อเพื่อนมาขโมยด้วยกัน <laughs> เจ้าของบ้านหลับแล้วครับหลับปุ๋ยเลยฮะ
โอเคครับ
นี่ เราเป็น นักโจรกรรมครับผมนี่แหละ นี่ นะครับ เอาไหม
โอเคครับ
จัดเลย
ทำงานนะฮะ
ได้9 บาทต่อชั่วโมง
ทำงานตอน ตี 5เหรอครับ อ๋อไม่ใช่ตี
เรามาดู
5 5 ทุ่มนะฮะ
เรามาชมศิลปะหัตถกรรมกันดีกว่า เป็นโจรมัน
ตอนนี้ตัวละครต้องการทำอะไร
<laughs> เดี๋ยวนะ เขากำลังดูอะไรไม่รู้ฮะนี่ไง
หน้าเด็กดูแล้วครับไปคุยกับเขาหน่อยครับ wake up
ปลุกแม่งเลยเฮ้ยปลุกไม่เราจะปลุกไม่ได้เราจะปลุกไม่ได้เรา ก็นั่นไง <laughs> เปลี่ยนชุดเป็นชุดเป็นชุดก่อนเป็นชุด
อดขโมยเลยฮะ
เอ๊ะเอ๊ะนี่
ว่าไงจ๊ะน้องคุยกับเขาหน่อยครับ
คุยแม่ง
Wake up in the morning and blowing cruise
ว่าไงเคยขึ้นรถไหม
ผมชอบเป่าแตรมากครับ
พี่จะให้เงินค่าขนมนะถ้าน้องยอม <laughs> จะเอาไหมจะเอาไหมฮะ
ต่อให้พี่ให้เงินผมเท่าไหร่ผมก็ไม่นอนครับเพราะผมมีแฮมเบอร์กกับไวน์นะครับพี่ชอบทำให้ผมกินนะฮะ
ตังค์อะ เป็นคน
เห็นบ้านหลังขนาดนี้แต่พี่ก็มักจะบอกว่าเราก็กินแค่แฮมกับไวน์อะครับ
แต่พี่เป็นคนส่งของทั้งหมดนี้ให้พี่เธอนะ
จริงเหรอครับผมนี่หัวเราะเลยครับ
เดี๋ยวพี่ทำความสะอาดให้ดีไหม
ดีครับดีผมพยักหน้าตอบเลยครับ
เอาแบบสะอาดเลยหรือว่าไม่สะอาดเลย
เอาแบบสะอาดกรุงเทพสะอาดเชียงใหม่เหมือนอูฐอะฮะ
<laughs>
เวลาผมบินก็บินขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ
แต่พี่จะบินเนี่ยพี่ต้องขึ้นรถก่อนนะขึ้นรถสีแดงอะไรอย่างเงี้ย พอขึ้นรถเสร็จแล้วเนี่ยพี่จะพาหนูไปแบบ <laughs> เจ๊ก็เดินดิ
อ่ะ เดินไปอุจจาระครับ แล้ว
เออ
ไม่ถอด <laughs> ไม่ถอด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ what is this
ไม่เปิดฝาชักโครกด้วยนะครับ
อือลาดอือแล้วชุดนี่นะตายตายตาย
ทำไมทำตัวอย่างเงี้ยอาบน้ำครับอาบน้ำอาบน้ำก่อนจบคลิปอะ
อาบน้ำอาบน้ำ
แล้วครับผมว่าได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับที่ตัวละครจะต้องแก้ผ้าเพื่อปิดคลิปนะครับ
เรา ครับเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้นะฮะ ซีเกนสเดย์ครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ
เจอมีดครับ
เจอมีดโอ้
โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าคุณเทพธันเดอร์จุติจะทำคลิปอะไรกับผมนะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเรา
อ่ะ
เวลาเราแบบเราจะปิดคลิปเนี่ยเราต้องแบบพูดสวัสดีในแบบสไตล์ของผมครับ สวัสดีครับ
เจอกันคลิป